ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ครับจะเป็นสัปดาห์ประจำวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับทีมงานของเราครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ อ่ะเมื่อคืนมันฟอร์มเป็นไงบ้าง ปรับบวกขึ้นมานะครับก็จริงๆตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์เนาะแต่ว่าก็ยัง ต้องบอกว่าลดน้อยลงไป กว่าคราวที่แล้วนะครับ ก็ทำให้มองว่า ตัวเลขเนี่ยเหมือนจะถดถอยใช่ไหมนะครับจะถดถอยลงไป ก็ต้องบอกว่า ก็มีโอกาสทำให้เฟด นะครับอาจจะตัดสินใจในลักษณะของการที่ ไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่หรือปรับขึ้นน้อยลงกว่า ที่คาดการณ์หรือไม่นะครับ เราต้องบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามกัน ต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทรนด์ก็กลับมายืนในทิศทางของการ ขึ้นอยู่ยังจริงๆก็ยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่ใช่ไหมที่เราติดตามกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเช็คไลฟ์สักครู่ โอเค ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวไปดูในภาพรวมมันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูในภาพรวมมันก่อน ภาพเดือนต้องบอกภาพเดือนได้ยังปรับตัวบวกต่อเนื่องใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ ต้านเนี่ยคือหนึ่งแปดห้าศูนย์ ถ้ายืนนี้ปิด ถ้าเดือนนี้ปิดแล้วยืนนะครับ ต้องบอกเดี๋ยวไปรอลุ้นกัน หนึ่งพันเก้าร้อย เลย นะครับ หรือ มีโอกาสไม่แน่นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์กันเลย อ่าต้องบอก ปีที่แล้วลงทั้งปีปีนี้คืนหมดใช่ไหม ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อครับว่าจะจะยกขึ้นมาเนี่ยสุดสุดเลยหรือไม่สุดกรอบเทรนเลยหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อนะ ในภาพเดือนต้องบอกปีนี้เป็นธีมทั้งปีนะใช่ไหมปีสัปดาห์แรกของปี ต้องบอกว่า แนวโน้มเนี่ย เป็นภาพของอะไรครับ sideway down ทีนี้ถ้า wave นี้ขานี้เป็นช่วงเหวี่ยงขึ้น ต้องบอกโอ้แกะกรอบกรอบนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กรอบค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับครึ่งปีที่แล้วเนี่ยเทจาก สองพัน ซึ่งมันซึ่งมันเอาจริง ดูทรงแล้วมันจะเอาจริงนะจาก สองพัน มา หนึ่งหกสองศูนย์ ร่วมๆสี่ร้อยเหรียญ ดูทรงเหมือนจะเอาจริงนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้ายกมาเนี่ย ก็อาจจะทำได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมองกับภาพเดือนเนี่ย ถ้ากรอบบนของสวิงเนี่ย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่คือถ้าถ้ายังขึ้นต่อเนื่องกันแบบนี้ก็มีโอกาสไปได้ ตอนนี้เท่าไหร่หนึ่งแปดหกห้าใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเดือนยืนได้นะครับ เผลอๆพันเก้าไม่พอใช่ไหมเผลอๆพันเก้าไม่พอ อาจจะต้องไหลขึ้นไปหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์กันแหละนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าจริงๆด้วยภาพเนี่ยยังเป็น sideway down ใช่ไหมเดิมทีเราก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าหนึ่งแปดห้าศูนย์เนี่ย จะหลุดหรือไม่หลุด ซึ่งถ้าไม่หลุดและส่งสัญญาณกลับตัว ปีนี้ทั้งปีมองธีมปรับตัวลงนะครับ อันนี้คือถ้าไม่หลุดหนึ่งแปดห้าศูนย์แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็จะมองภาพประมาณนี้ อาจจะยกปรับตัวขึ้นไปแล้วก็แทงไฮขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวกลับลงมาแบบนี้ได้ โดยที่เดี๋ยวก็ต้องมามองว่ารับกลับลงมาเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยจะรับอยู่หรือไม่หลังจากที่ราคานะครับ ถ้ายกขึ้นไปจริงๆนะ แล้วลงกลับมาเนี่ยอาจจะกลับเข้าสู่สภาวะนี้นะครับ อาจจะกลับเข้าสู่สภาวะนี้ แต่เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับ ก็ค่อยๆจับกันไปทีละภาพทีละกรอบเนาะ ดูในส่วนของภาพ week นะครับภาพ week ต้องบอกส่งตัวเองขึ้นมายืนเหนือหนึ่งแปดห้าศูนย์ได้โดยสมบูรณ์นะครับ ขึ้นมายืนได้โดยสมบูรณ์ซึ่งมองภาพเนี่ยก็คือการยกตัวขึ้นมาเบรกยืนเหนือ นะครับแนวต้าน ที่ต้องบอกว่าเป็นกรอบของ sideway ของเรา นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนี่เพิ่งจะเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับสัปดาห์ที่หนึ่ง ต้องมาลุ้นอีกว่าภาพเดือนเนี่ยจะยืนหรือไม่ยืน นะถ้าทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้ว แล้วสมมติช่วงปลายเดือนมีการเทขายมาแรงๆอันนี้ต้องระวัง มันก็จะกลายเป็นว่ามีการสะบัดหาง สะบัดหางทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็อาจจะถูกกลับลงมาได้ ซึ่งถ้าราคาพลิกกลับมาแบบนี้นะครับพลิกกลับมาแบบนี้เนี่ย อันนี้ให้ระวังลึกได้นะครับพอภาพยังเป็น sideway down อยู่ แต่สิ่งที่เรากำลังหาคือไม่รู้ว่ามันจะติดตรงไหนถูกไหมก็กำลังรออยู่ว่าเอ๊ะมันจะติดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือจะไป หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดมันหลุดบนอีกเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยอันเนี้ย นู่นแหละ สองพัน บวกบวก สองพันหก เผลอๆอาจจะเจอภาพแบบนี้เกิดขึ้นเลยก็ได้ อันนี้ต้องระวัง เนาะเพราะว่า ถ้าหลุดขึ้นไปก็ก็กลับเข้าสู่สภาวะขาขึ้นแล้วกลายเป็นว่าชุด ที่พักฐาน sideway down ตัวนี้เป็นการพักฐาน ก็จะเป็นคลื่นคลื่นใหญ่ จะเป็นคลื่นที่ที่ต้องบอกว่าเป็นคลื่นที่มันเปลี่ยนไปละ นะครับอาจจะเป็นคลื่นที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้ เพราะเดิมทีคิดว่าจบตรงนี้ละ นะครับแล้วก็เป็นการพักฐานก่อนระยะหนึ่ง นะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูครับโซนแถวนี้ครับ หนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นต้านถัดไปละ เอาอยู่หรือไม่เดี๋ยวต้องไปตามในภาพเล็ก ประกอบ นะครับต้องไปคอยตามดูว่า จะอยู่ไม่อยู่ นะ ภาพวีคนะครับ อย่างที่บอกว่าปิดมาเนี่ยต้องปิดปิดมาในลักษณะที่ แข็งแรง นะครับต้องบอกว่าปิดมาในลักษณะที่แข็งแรง มีโอกาสครับ ที่ราคาจะปรับบวกต่อเนื่อง นะครับมีโอกาสปรับบวกต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ผมมามองภาพในลักษณะนี้ละ อาจจะเป็นลักษณะวิ่งลันขึ้นไป นะครับวิ่งลันขึ้นไป ซึ่งถ้าเกิดแบบขึ้นต่อเนื่อง สามสี่ สัปดาห์ขึ้นขึ้นขึ้นอันเนี้ยระวังไปทุบปลายแล้วก็ ทุบกลับ เดี๋ยวค่อยแกะกันไปทีละวีค นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆแกะกันไปทีละวีคแล้วกัน นะเพราะว่า ราคาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ยังเหลือต้านอยู่สองต้าน คือถ้า ถ้ามันเป็นการวิ่งแบบนี้ในลักษณะที่เพิ่งผ่านแนวต้านนะครับ มันมีโอกาสไปไกลแหละอ่ะเนี่ยครับนี่คือจุดที่มันเริ่มวิ่งเมื่อ เมื่อตอนปีสองพันสิบเก้าใช่ไหม นี่คือจุดเริ่มต้นของการวิ่ง ทีนี้ถามว่าในขานี้เนี่ยในขาฝั่งนี้ ถ้ามันมีการ ตั้งฐานสักหน่อยก่อน อ่าตั้งฐานสักหน่อยก่อน แล้วเบรก แล้วออกอาการวิ่งแบบเนี้ย ในฝั่งเนี้ย ถ้าเป็นภาพเนี้ยผมจะยัง ผมผมจะยังเชื่อว่าเอ้ยมันมีโอกาสรันได้ยาวๆนะครับเพราะเดิมวิ่งจากพันสามใช่ไหมพันสามเจ็ดสิบนะครับ ไปสองพันเจ็ดสิบก็ประมาณเจ็ดร้อยเหรียญทอง แต่ทีนี้การวิ่งในเวฟนี้ในคลื่นนี้ต้องบอกว่า มันเป็นการวิ่ง ที่ยังอยู่ในกรอบ นะครับเป็นการวิ่งที่ยังอยู่ในกรอบเหมือนลักษณะนี้ นี่ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะตัวนี้จะเป็นฐานนี้หรือไม่เป็นฐานแบบนี้ขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็พักไซด์เวย์ก่อน แล้วค่อยรันต่อ เนาะแล้วค่อยรันต่อเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าถ้ามันมีการกลับลงมาอ่ะ กลับลงมาก็อย่างที่บอกผมมองไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุดเนี้ยก็อาจจะเป็นเบสเป็นฐานที่ ฟอร์มตัวแบบนี้ อันเนี้ยน่าเชื่อน่าน่าแบบเออขาเดียวไปเลย สองพันหกร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตามฟิโบนัชชีนั่นแหละ พอขึ้นสูงกว่านี้ราคาก็ยังไม่เคยไปถูกไหม ก็ต้องใช้ฟิโบนัชชีนี่แหละในการช่วยดูใช่ไหมครับ ผมผมบีบกราฟได้แค่นี้ นะครับอ่ะไม่เป็นไร ดูตัวนี้ดิ อ่ะโอเคตัวนี้บีบได้ อ่ะเนี่ยครับ ในคลื่นฝั่งนี้นะครับต้องบอกเนี่ย ถ้าเป็นการย่อพักนะครับเล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ทำกรอบออกมาก่อนให้เห็นกรอบสักนิดหนึ่งนะครับแล้วฟอร์มตัวแล้วเบรกกลับขึ้นมารอบนึง อันเนี้ยจะมองถึง สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย เอามาจากไหนก็อย่างที่บอก ต้องใช้ฟิโบนัชชีช่วย เพราะมันเป็นจุดที่มันไม่เคยไป นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ แต่ว่า แต่ว่าเนื่องจากเนี่ยราคาเนี่ยยังอยู่ในช่วงของอะไรครับ ช่วงของการพักตรงนี้ ก็เลยยังมองว่า เดี๋ยวขอดูให้มัน จะจะตั้งฐานจากตรงนี้ขึ้นไปเลยเหรอ ประเด็นถูกไหม คือก่อนที่จะวิ่งครับ ก่อนที่จะวิ่ง อย่างที่บอกก่อนที่จะวิ่งอ่ะสะสมแรงสักนิดนึง นะครับ แล้วก็ฟอร์มตัวไปต่อ แต่ถามว่าถ้า มันเอาภาพนี้หรือไม่ ก็ต้องหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ขึ้นมาก่อน ใช่ไหม ต้องหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอต้านที่ สองพัน เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ สองพันเจ็ดสิบ สองพันห้าสิบ แล้วก็ค่อยรัน กันยาวๆ เนาะ เนี่ยยังยังยังเหลืออีกต้องบอกอีกประมาณสักร้อยเหรียญแถวเนี้ย ถ้าถ้าราคานะครับ ออกอาการกลับตัวออกอาการพักฐานก็ คิดว่าจะไซด์เวย์ก่อน เนาะ ผม โดยอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าหลุด หนึ่งพัน หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับถ้าหลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ย ผมมองว่าธีมของปีนี้จะมาฝั่งนี้มากกว่าเดิมทีเนี่ยเรามองว่า sideway down เนี่ยจะเข้ามาแบบนี้ ถูกไหม เดิมทีเรามองแบบนี้ ทีนี้พอในภาพของการที่ ราคายกสูง นะครับราคายกสูงเนี่ยเดิมผมมองอ่ะ sideway ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ออกมา พอราคายกสูง ยกสูงยกทะลุหนึ่งแปดห้าศูนย์ ผมก็เลยมองภาพจากการที่เป็น sideway down กลายเป็นอ่ะมีโอกาสเป็นฐานละ เป็นฐานเป็น base ในการที่จะฟอร์มตัวขึ้น นะครับ แต่ทีนี้ตอนนี้ยังยังหา high ไม่เจอ ถูกไหม ยังหา high ไม่เจอว่า ภาพหรือ high เนี่ยจะมาติดแค่ไหนจะติดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถูกไหมยังมีสอง สองจุด นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นการพักฐานลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องมองเนี่ยครับระยะการพักประมาณนี้ครับ หกสิบเอ็ด จุดแปด นะครับ เนาะก็ต้องรอการพักแบบนี้ แล้วทีนี้ราคาก็จะฟอร์มตัวกลับขึ้นมา test อ่ะมีการ break low break low แล้วอาจจะพักอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ take ตัวต่อ ถ้าจะขึ้นสิ่งที่ควรจะเป็นควรจะออกมาในลักษณะรูปแบบนี้ นะครับควรจะออกมาในลักษณะรูปแบบนี้เพราะตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้สุดท้ายแล้วสิ้นเดือนเนี่ยต้องรอดูว่าจบเดือนมาแล้วจะจบแบบไหนจบแบบนี้ไหม นะครับ จะวางฟอร์มจบแบบนี้เลยหรือจะจะเปลี่ยนภาพเปลี่ยนเทรนด์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้น week ที่ผ่านมานะครับจบมาเนี่ยต้องบอกว่า ตอนนี้อย่างที่บอกละ ค่อนข้างมีความน่าจะเป็นนะครับ ที่ฐานเนี่ยจะเป็นเป็น base นะครับเป็น wave จะเรียกว่าเป็น wave หนึ่งก็ได้ไหมนะครับเป็นฐานหนึ่งนะครับ ก่อนที่ราคาจะพักนะครับจุดพักก็มองหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่ง เจ็ดสามศูนย์เท่านี้ อ่ะ แล้วก็ยกกลับ เดี๋ยวต้องรอก่อนตรงเนี้ยไม่รู้จบตรงไหนแหละ นะครับ มีอีกสองจุดหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ สองภาพที่มอง นะครับ อ่ะก็ นี่เป็นภาพสัปดาห์เนาะเพราะนั้นสัปดาห์หน้ายังให้ธีมยังให้น้ำหนักที่ราคาจะยังมีโอกาสปรับตัวบวกต่อเนื่องได้ นะครับจะยังมีโอกาสปรับตัวบวกต่อเนื่องได้เนาะ นี้มาดูในภาพ day กันบ้างนะครับ ภาพ day ก็ต้องอย่างที่บอกแหละราคาส่งมาเนี่ยวันศุกร์ส่งมาค่อนข้าง ค่อนข้างเต็มใช่ไหมส่งมาค่อนข้างเต็ม body มาค่อนข้างเต็มเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวบวกขึ้นไปต่อได้ โดยที่เทรนด์ก็เอาเทรนด์นี้ไปเล่นก่อน นะครับเทรนด์นี้ไปเล่นก่อน ซึ่ง ภาพเดิมที่เรามองว่าเอ๊ะ ทำ sideway กรอบนี้ไหม ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันหลุดมาแล้วแหละ หลุดมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาหามามอง เป้าเท่าไหร่แถวนี้ ถูกไหม นั่นคือโอกาสของสัปดาห์หน้าที่จะ ไปต่อนะครับต้องบอกว่าไปต่อ นี้ในภาพของ day ใช่ไหมครับ เราต้องบอกว่าทั้งสัปดาห์ก็คิดว่าราคาอาจจะออกข้างก่อนแล้วก็ take ต่อนะครับหรือจริงๆเนี่ยวันจันทร์ วันจันทร์มีโอกาสที่ราคาจะวิ่งต่อเลยก็ได้นะครับเพราะว่า วันศุกร์ส่งมาค่อนข้างดีนะครับวันศุกร์ส่งมาค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่านั่นแหละก็คิดว่าน่าจะยืนแถวๆพันเก้าอาจจะเทคตัววิ่งต่อครับจันทร์อังคารแล้วก็ออกข้าง แล้วก็อาจจะมีการวิ่งแบบนี้ ประมาณนี้ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นช่วง run trend run ยาวๆเลย นะครับจนกว่าที่ราคาจะ ออกอาการ sideway แกว่งแล้วก็เบรกกลับ นะครับ พอเบรกกลับมาเนี่ยก็ต้องมองมองอย่างที่ผมบอกนะครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นะอันนี้เป็นภาพของ day นะครับ ภาพของสี่ชั่วโมงนะครับ เดิม ไอ้นี่เทรนเดิมใช่ไหม กรอบเดิม ต้องบอกว่าตอนนี้ได้ยืนโดยสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำ false breakout ออกมาครั้งหนึ่งนะครับทำ false breakout ออกมาครั้งหนึ่งแล้วกลับลงมาทำทรงเหมือนยืนไม่ได้นะครับไปแค่หางของวันแต่ทีนี้วันยืนด้วย ใช่ไหมในกรอบเพราะนั้น ถ้าราคาพักฐานก็มองแถวนี้ครับ สมมติถ้าพักก่อนแล้วก็ให้ขึ้นนะหนึ่งแปดห้าศูนย์ อาจจะลงมา take แล้วก็ฟอร์มตัวกลับขึ้นไป ก็ได้นะครับก็นี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำในสัปดาห์นี้เนาะเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักนะครับว่าสัปดาห์นี้จะยังปรับตัวบวกได้ต่อเนื่องนะครับไม่แน่อาจจะเอา หนึ่งพันเก้าร้อย ภายในสัปดาห์นี้เลย ก็ได้เนาะเพราะนั้นเดี๋ยวค่อยๆวางเบสวางฐานไล่ราคากันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ยังเป็นภาพนั้นอยู่ เนาะ เอ่อ เดี๋ยว ตัวค่าเงินเดี๋ยวไปไล่กันวันจันทร์แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่าเงินเรามองภาพในระยะสี่ชั่วโมงกันอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้มองยาวนะครับเพราะนั้น เดี๋ยวในส่วนของทองคำก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวบวกกันต่อนะสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนใช่ไหม ก็เดี๋ยว แผนนะครับสำหรับคนเล่นสั้นชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากัน ช่วงวันเอ่อ วันจันทร์แล้วกันนะครับเพราะเป็นแผนย่อยแผนสั้นเนาะก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่วันจันทร์ขอบคุณครับ